สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Block Out แน่นอนค่ะวันนี้เป็นวันที่
บล็อกเอา สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับ
ไม่ได้เจอกันเลย ปีใหม่ไปไหนมาจ๊ะ
ปีใหม่ไปไหนมาไปเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์มา
โอ้คนเยอะไหมจ๊ะ
โอ้โหเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะฮะสัญญาเลยว่าปีหน้าจะไม่ไปอีก
โอ
จ้ริงๆ
จ้ะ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 
มา <laughs> ตอยไปไหน
มาตอยอยู่บ้านนอนเขาดาวกับคุณแม
โอ่้เป็นเด็กดี
ไม่ ใช่เป็นเด็กดีเปล่าหรอกคนมันเยอะขี้เกียจไปไหนด้วยเนาะ
เนาะอ่ะยังไงนะฮะวันนี้ก็ยังคงอบอวลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของวันปีใหม่อยู่
ปีใหม่ใช่แล้วค่ะ
ก็เอาเป็นว่านะฮะหลายๆคนตอนนี้อาจจะพักยาวนะพักยาวอีก2วันคือพฤหัสศุกร์แล้วก็ต่อด้วยเสาร์อาทิตย์บางคนก็กลับมาทำงานวันจันทร์เลยหรือบางคนเมื่อวานนี้ก็โห
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ใน Instagram หรือว่า ทาง Facebook เนี่ยพอเวลาเราดูแล้วเนี่ย
อัพกระจาย
อัพกระจายเลยอัพแต่รูปรถแล้วก็เส้นทางการจราจรนึกว่าเราเป็นแบบว่า
ว่า ติดขนาดไหนติดรู้หมดเลยว่าเส้นทางนี้ติดตรงนี้ร้านอาหารนั่นปิดอะไรเงี้ยคือรู้หมดนะคะตามมีเจอแก
จสร้อย ใช่แล้วเองนะฮะเรียกได้ว่านะฮะโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมีผลต่อตัวเรามากยิ่งขึ้นทุกวันเลยนะฮะอ้าวเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเรากลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วด้วยนะฮะเริ่มต้นในวันนี้นะครับก็วันที่2แล้ว
ถูกค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วันที่ 2มกราคมแล้วด้วยนั่นเองนะฮะปีนี้ก็เข้าสู่ในปีม้า
ใช่
เนาะ ทำท่ามาดิตัดหน้ามาด้วยในวันนี้
พี่ใหม่ เพิ่งตัดหน้าม้ามาเพิ่งตัดหน้าม้ามานะคะ
เพื่อต้อนรับปีนี้เลยปะ
ถูกต้องค่ะเป็นปีม้านะคะต้อนรับปีม้าอย่างดีเลยอะ
อ่ะวันนี้ก็ยังคงพูดคุยกันได้อยู่นะฮะสำหรับประเด็น SMS ของเราวันนี้นะฮะก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลนะฮะแต่เป็นเรื่องของความสงสัยเคยสงสัยไหมเวลาเรากินผลไม้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหากับผลไม้เลยอ่ะ จะรู้สึกยังไงแบบอึดอัดอยากกินแต่ไม่ได้กิน
กินยากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กินยากอะไรอย่างเงี้ย
มันตอยกินอะไรยากเหรอกินเงาะกระป๋องกว่าจะเปิดกระป๋องมาได้ ก็กินยากอ่ะมันอยู่ในกระป๋องอะกว่าจะแกะ
อ๋อเหรอ แต่จริงๆแล้วมันก็มีที่เปิดปะ
อ๋อเหรอ
หรือหาที่เปิดไม่เจอ
บางทีที่เปิดมันหักไง
อ๋อ
แงะออกมาแล้วมันหัก
อ
แล้วพี่ใหม่
ย่ากินดีกว่าถ้าอย่างนั้น
พี่ใหม่อะพี่ใหม่
พี่เหรอก็กินทุเรียน
ทุเรียนยาก
กินทุเรียนแล้วปากแตก
อะทำไมอะเอาปากขบเลย
ไม่ใช่ร้อนใน
อ๋อ แหมเนื้อเอาปากขบทุเรียนเลย
โอ้โหตายตายถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยป๋องแต่8 โมงเช้านะกว่าจะได้กินบ่ายๆนู่นน่ะ
ค่ะ อ๋อจริงจริงปอกยากใช่ไหมคะแล้วจากแบบมีน้ำแหลมๆอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม อืม
อ่ะประเด็นของเราวันนี้นะคะคุณเคยมีปัญหาในการทานผลไม้อย่างไรบ้างนะคะส่งกันเข้ามาเยอะนะคะที่
อืม
1100 นะคะ หรือว่าโทรเข้ามานะคะ ใน 2 ช่วงท้ายของรายการของเรานะคะ
ใช่
ที่ไหนคะ
ใช่แล้วนะฮะสำหรับเบอร์โทรนะฮะก็สามารถโทรมาได้นะฮะเดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นแล้วนะฮะก่อนนี้เลย 02 508 0144 นะฮะในช่วงท้ายรายการนั่นเองนะฮะมาพูดคุยกันหน่อยดิว่าวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าคุณเจอปัญหานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานผลไม้เนี่ยมันมีผลไม้อะไรบ้างเองนะครับอ่ะ
02 ใช่ ถูกต้องค่ะอ่ะ
อืม
ต้อนรับปีใหม่อย่างนี้นะคะ ทาง BLOCK A ของเราก็แจกของขวัญเช่นกันค่ะ
อืม โอ้แจกอีกแล้วเหรอ
แจกอีกแล้วค่ะ แจกเหมือนเดิมค่ะ
อืม
โดยการมาร่วมสนุกของเรานะคะ โดยการถ่ายภาพกลับหัวค่ะหรือว่ากลับตัวกลับใจกลับอะไรก็ตามนะคะ
อื ม
แน่นอนค่ะ รุ่นรับไปเลยนะคะ Samsung Galaxy S4 mini
และนอกจากนั้นนะฮะยังมีอันนี้เป็นของรางวัลใหญ่ใช่ไหม
ใช่
นอกจากนั้นนะฮะหลายๆคนนะส่งมาแล้วก็บอกให้เพื่อนส่งมาเยอะๆไงบอกว่ามีหลายรางวัลนั่นเองนะฮะนอกเหนือจาก Samsung Galaxy S4 mini แล้วนะฮะเรายังมีเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะ
Gift Voucher
Gift Voucher นะครับจาก Iconic ด้วยแล้วก็ Adidas นะครับแล้วก็ยังมี Gift Voucher นะฮะจาก Oishi นะฮะรวมไปถึงครับยังมีอีก
โออิชิ Kiss Me Doll ค่ะ เป็นผ้าพันคอสวยๆ นั่นเองนะจ๊ะ ส่งกันมาร่วมสนุกเยอะๆ นะคะ เพียงคลิกไลค์แฟนเพจของเราค่ะ Facebook Block ATV นะคะ แล้วก็ไลค์แชร์ภาพกิจกรรม แล้วก็บอกเหตุผลสั้นๆ นะคะ พร้อม
ครับ
แฮชแท็กคำว่าคิดกลับตัว แล้วก็แฮชแท็ก Block ATV โดยคอมเมนต์ใต้ภาพนะจ๊ะ
อ๋ออ่ะก็สามารถนะฮะมาร่วมสนุกกันได้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาโอ้พูดเหมือนนานนะแต่จริงๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะฮะใช่นะฮะแต่วันนี้คุณยังสามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่า
ไม่ ใช่ ร่วมสนุกได้เช่นกัน
หมดเขตถึงวันที่ 10 มกราคมหรือว่าวันศุกร์นั่นเองนะครับ
10 ใช่ค่ะ
เวลา 5 ทุ่มกับอีก 59 นาทีปุ๊บตัดยอดเลย
59 นาที เธอห้ามแล้ว
ห้ามเลยห้ามเลยนะฮะก็สามารถนะครับไปติดตามกันได้ละกันนะฮะในรายการของเรารวมไปถึงนะฮะใน
ใช่แล้ว
facebook.com/blockatv นั่นเองนะครับซึ่งเราจะมีการประกาศผลรางวัลนะฮะในรายการของเราเนี่ยแหละฮะรวมไปถึง Facebook ด้วยในวันที่
ใช่ค่ะ 15 มกรา
15 นั่นเองนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางนะฮะทางเว็บไซต์ที่ www.blockatv.com นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนุกนะ
ถูก
แล้วก็ของรางวัลใหญ่ด้วยนะฮะไม่แน่นะคุณอาจจะมีโชคไงโชคเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่จะได้รับไปนะฮะรวมไปถึงนะฮะรางวัลอีกหลากหลายด้วยนั่นเองครับอ่ะพูดถึงโชค
ใช่ ใช่แล้วค่ะ โชค
เรามาดูดวงกันตรวจชะตากันบ้างดีกว่า
ถูกต้องค่ะต่อจากเมื่อวานนี้นะคะที่ถึงราศีกุม
อ๋อ
อันนี้ถึงราศีมีนบ้างแล้วค่ะราศีมีนพี่หมายเกิดราศีอะไร
ครับ จริงๆเนี่ยก็แล้วแต่ตามหลักโหราศาสตร์นะบางทีก็มังกรบางทีก็ธนูอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะอ่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มที่ราศีมีน
ค่ะ ค่ะราศีมีนนะคะเป็นราศีที่มีดวงดีพอสมควรค่ะแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ส่งผลกระทบต่อราบใดๆทั้งนั้นค่ะข้อควรระวังนะคะจะต้องระวังด้านสุขภาพค่ะเกี่ยวกับ
โอ้
อาการข้อเข่าหรือว่าข้อหัวเข่าอักเสบนะคะคุณควรใส่ใจกับสุขภาพในของตนเองให้มากๆในหน้านี้ค่ะ
อืม อันนี้นะฮะก็เป็นราศีมีนนั่นเองนะฮะใครที่เกิดในช่วงนี้นะฮะราศีนี้เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยใช่ไหมแล้วก็เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของข้อเข่าต่างๆนั่นเองนะครับมาที่ราศีต่อไปเลยแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นราศีเมษนะครับราศีเมษเนี่ยเขาบอกว่าดวงของชาวราศีเมษช่วงแรกๆเลยนะชาวราศีเมษนะฮะจะแบบมีอารมณ์ผันผวนแปรผันนั่นเองนะฮะทางด้านโชคลาภนะครับจะไม่ค่อยมีมากนักอันนี้ก็เตือนไว้หน่อยละกันว่าอย่าไปเสี่ยงหรืออย่าไป
ใช่ค่ะ เข่า ค่ะ จ้ะ โอ้ อืมอืม
เขาเรียกว่า เล่นหุ้นแบบทุ่มเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทุ่มเทไม่ควรทุ่มเท
ใช่แล้วเองนะฮะอาจจะมีผลกระทบได้นะฮะไม่มากก็น้อยเองนะครับส่วนเรื่องที่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับก็เรื่องของการเงินไง
ค่ะ
การเงินนะฮะช่วงนี้นะครับอาจจะแบบไม่ค่อยสู้ดีนัก
อืม
อาจจะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นะฮะจุกจิกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองครับ
ใช่ค่ะราศีต่อไปค่ะเป็นราศีของมาตอยเองค่ะราศีพฤกษ์ค่ะดวงของชาวราศีพฤกษ์ปีนี้นะคะเขาบอกว่า
อ่า
ดีมากไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินธุรกิจแต่จำเป็นต้องปรับปรุงพฤติกรรมต่างๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในการทำงานนะคะรวมถึงการปรับมิตรสัมพันธ์นะคะไปทางเพื่อร่วมงานให้ดีขึ้นนะคะมีความพยายามอดทนอดกลั้นนะคะจะออกมาเป็นที่ถูกใจของทุกคนนั่นเองจ้ะ
อืม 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 อื ม ตรงไหมตรงไหมอันนี้ตรงไหม
อาจจะตรงนะคะแต่เราต้องปรับปรุง
อืม อ่า
แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ ไม่ดีมากนะคะในช่วง7เดือนแรกไม่ดีนักในช่วง7 เดือนแรกระวังเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆค่ะเกี่ยวกับขาตับแล้วก็ระวังเป็นพิเศษนะคะควรจะออกกำลังกายจะช่วยได้นั่นเองจ้ะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม 7 เดือนแรกนี่ก็เกือบครึ่งปีแล้วนะ <laughs> เหลืออีก5 เดือนให้เราได้แบบมีความสุขเนี่ยเหรอ
ใช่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 
อ๋อเหรอเออช่วงนี้มาตอยก็ระมัดระวังนะฮะ7 เดือนแรกนี้ก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่เกิดราศีนี้นั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่านะฮะยังมีอีกหลากหลายราศีเลยที่รอคุณผู้ชมอยู่นะฮะก็ติดตามกันได้ในช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อครับ
ใช่ค่ะ ช่วงหน้า